เอาอีกคนนะครับเหลียงกับวินเล่นอ้าวแล้วไปควักขึ้งแล้วที่สองหรือเปล่าครับโมแกโดนครับเหลียงไม่ได้นะครับวินเล่นนี่แล้วโอ้โหูนี่เองครับจังหวะแบบนี้ต้องเบรกเราต้องต้องมีไบบ้างแล้วครับผู้สินต้องเบรกเกมครับเพราะจังหวะนี้มาร์คครับนี่ครับโอ้โหูนี่ครับเฟซ่าก็เป็นสำรองที่ลอครับเอาครับดูครับเอาครับต้องเบรกกันให้ดีครับต้องเฟเซซารมณ์นะครับดีครับตอนนี้ผู้เล่นอินโดแน่นอนครับว่าอารมณ์เสียหมดแล้วใช่ครับผ่าลบ ไปล็อกคงล็อกคอแบบนี้ไม่เอานะครับเพราะว่ากําลังช่วงจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับต้องเราต้องควบคุมอารมณ์นะครับกาวินนเป็นรุ่นพี่นี่ก็ต้องเข้าไปห้ามเพราะว่าจริงๆถ้ามีใบแดงมีผลกันนะต่อไปนะครับดังนั้นต้องควบคุมตัวเองให้ดีครับไวเดย์เชยยังไม่ไม่เลิกโวยครับนี่ครับครับทีมงานเราต้องคุมดีต้องช่วยครับต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของนักเตะเองนะครับควบคุม า่นนนนงหวี้โโดดเตะเพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมอารมณ์เนี่ยครับคืออย่าไปปล่อยไหลตามอารมณ์ของเขาะนะครับไม่เป็นผลดีแน่นอนครับไม่เป็นผลดีแน่นอนและที่นี่เป็นอีกหนึ่งแดงของเขานะครับหลังจากเมื่อสักครู่เนี่ยมีเฟซ่าดิก้าแดงไปแล้วนะครับมาตามด้วยทางด้านรัชรัชมัดอาริเโต้ก็โดนใบแดงไปครับเป็นเหลืองสองนะครับอาริเโต้เป้าเรียกว่าชี้เป้าครับไทยครับ ในะครับของเราเลยครับที่โดนใบเหลืองนะครับจากบริเวณข้างสนามเนี่ยครับมาโนหรือเปล่าคตัวมาโนหรือเปล่านั่นสิครับมันเดียวดำต้องหลบมาโน่กลับไปนั่งโอ้หมาโนเองก็จะปีเข้าไปหาผู้ตัดสินอีกครับตัวคุณนนพังต้องมาดึงไว้ครับบอกว่าใจเย็นๆพอแล้วพอ